วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน บอกเร็ว บอกผู้ชมเร็ว
ข้อนี้ข้อบนตัวล่าง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอะไร
น้องก้าวค่ะ
น้องก้าวกับน้องอะไร
น้องก้าวค่ะ กับแจค่ะ
น้องส้มน้องมะนาว
ด้วย
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน สวนผักเรามาทำอะไร
สวนผัก
อืม
ทำไมคะให้กดไลค์กดแชร์นะคะ
ฝากด้วย
แชร์ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์อะไรนะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรอีก
สับอะไรลูก
สับตะไคร้ <laughs> สับอะไร
สับไคร้
subscribe อ่ะเร็วๆ นี่
ด้วยค่ะ เชิญเข้ามาค่ะ บอกสิเอาไปไหนอะมาทางนี้ด้วยดิ บอกด้วย บอก subscribe ด้วยฝั่งนี้ แน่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 
กดแชร์ค่ะ
ไม่ข้ามค่ะ ไปทางโน้นค่ะ โอ้ย
ใส่ตะกร้านะ เอาใส่ตะกร้า ตะกร้าอยู่ตรงไหน
เจ๊นาว
โอเค เก่งมาก
เจ๊นาวเลี้ยงให้หน่อย
จากกัน
มองกล้องมองกล้อง
ลาก่อน ลาก่อนเร็วๆ
อ่ะลาก่อน บ๊ายบาย
ฝากอะไร ฝากอะไรเร็ว
บ๊ายบายก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์เร็ว
ไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ